สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้น้ำใสใจจริงกับผมแสนล่าพันตราดลครับและทุกๆครั้งที่นำเสนอเรื่องราวของน้ำใสใจจริงก็คือเรื่องของการที่จะสร้างสิ่งที่ดีงามให้กับสังคมสร้างสิ่งที่เป็นมิติแห่งการเสียสละให้กับสังคมและชาติบ้านเมืองซึ่งเรื่องนี้นั้น ผมนั้นมีความปรารถนาที่จะทำรายการอย่างนี้มาและก็ทำมาอยู่ตลอดและวันนี้ครับ ถ้าเราบอกถึงเรื่องภาวะของการที่จะอยู่ร่วมกันนั้นเขาเรียกว่าอยู่ในมิติของทางสังคมแต่การขับเคลื่อนล่ะครับการขับเคลื่อนก็มีเรื่องของการเมืองเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของ สิ่งที่เรียกว่าการสภาพแวดล้อมทั่วไปนั้นทุกคนนั้นต้องมีส่วนในการที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมและรับผิดชอบมันก็เรียกว่าเป็นหน้าที่แล้วล่ะครับแล้ววันนี้ครับรายการน้ำใสใจจริงถ้าจะต้องเจาะเรื่องราวของสิ่งที่เป็น สิ่งดีๆในการที่จะพัฒนาคือการสร้างให้ดีขึ้นพัฒนาอะไรครับพัฒนาสังคมพัฒนาเรื่องของเยาวชนครับตามผมมาเลยครับในกระบวนการที่เรียกว่ายุทธวิธีการเมืองสีขาวครับตามผมมาเลยครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่ที่หน้ารีสอร์ทสวยจริงๆเดอะพรายครับมันไม่ใช่อย่างนั้นสิครับเพราะมาวันนี้ต้องมีอะไรแน่ๆการเมืองสีขาวครับอะไรล่ะคือการเมืองสีขาวถ้าบอกกันตรงๆเลยทีเดียวว่าณวันนี้เนี่ยเขาบอกการเมืองมันมืดมิดเหลือเกินมันมีแต่ดำๆบางทีก็มีสีอื่นแทรกแซงมาเทาก็มีแต่ถ้าสีขาวแล้วเป็นอย่างไรฉะนั้นถ้าเรื่องนี้แล้วเราต้องมา นำเสนอคิดทำต่างมุมมองกับท่านนี้ครับท่านสวไพบูลย์ ตันติวงศ์หรือดร.ไพบูลย์ ซ้ำสิริพงศ์จากจังหวัดปทุมธานีท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านสวครับ
ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์แสนล่าครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับอาจารย์ครับ
แม้ถ้าพูดอย่างนี้แล้วทีไรท่านครับ มาถึงนึกถึงท่านทีไรมองถึงแต่สีขาวแล้ววันนี้ได้อยู่บรรยากาศของสีขาวจริงๆ
ครับ ครับ
เพราะว่าทราบว่าในวันนี้เนี่ยมีการอบรมเกี่ยวกับเยาวชน
ใช่ครับ
นะแต่เราพูดกันตรงๆเอาลึกๆเลยวันนี้ว่า ท่านมองอย่างไรว่าท่านเริ่มต้นมากับว่าการเมืองสีขาวเนี่ยมาอย่างไรไปอย่างไรและน่าจะในอนาคตจะเป็นอย่างไรครับ
ครับคืออย่างนี้ครับเรียน ท่านอาจารย์แสนล่าและท่านผู้ชมนะครับว่าการเมืองสีขาวนี้นะครับที่มันผุดขึ้นมาและเกิดขึ้นมาเพราะความจำเป็นอย่างยิ่งด้วยเมื่อผมเข้ามารับหน้าที่สมาชิกวุฒิสภาจากเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีพอเข้าวุฒิสภามาทำหน้าที่ นิติบัญญัตินี่นะได้เห็นว่าภาคการเมืองนี่ครับมีเรื่องหลายเรื่องที่จะต้องแก้ไขคือเรื่องทุจริตคอร์รัปชันที่เราทราบจากสื่อมวลชนนะครับแล้วก็เรื่องของการต้นเหตุของการทุจริตคอร์รัปชันก็คือการเลือกตั้งนะฮะที่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงแจกสิ่งของต่างๆแล้วก็มีการโกงเลือกตั้งอะไรที่เป็นสาเหตุนะครับท่านอาจารย์ครับ
โอ้ครับ
คราวนี้ถ้าตรงนี้ถ้าไม่มาแก้ไขคงไม่ได้อีกประการหนึ่งนะครับปลูกฝังมาถึงเยาวชนนะครับเดี๋ยวนี้
ครับ
นอกจากเราพบกับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นแกนนำหรือว่าท่านผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นนะครับ
ครับ ครับ
คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องมาปลูกฝังเรื่องการเมืองสีขาวให้กับเยาวชน
อืมครับ
ทีนี้ก็ไปตามโรงเรียนต่างๆนะครับจังหวัดต่างๆก็เราก็เผยแพร่ไปแล้วประมาณ20จังหวัดนะครับ
อืมครับ
ทีนี้ที่ไหนถ้ามีบอกมาหรือว่าเราเห็นว่านักเรียนมีเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่เกี่ยวกับกิจกรรมเราก็จะได้รับเชิญมาบรรยายเรื่องการเมืองสีขาวเช่นวันนี้ที่เดอะพายนี่นะครับ
ครับ
ก็เป็นนักเรียนในจังหวัดปทุมธานีถึง12โรงเรียน
อืมครับ
แล้วส่งนักเรียนเป็นตัวแทนเข้ามารวมแล้วประมาณ120คน
ครับครับ
ทราบว่ามาโรงเรียนละ10คน
ครับ
แล้วก็ทางจัดโดยกกต.ครับเรื่องของประชาธิปไตยและการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นมันก็สอดคล้องนะครับเมื่อจะมีเรื่องประชาธิปไตยกับการเลือกตั้งเนี่ยครับเรามันก็ต้องเกี่ยวข้องกับการเมือง
อ๋อ
เมื่อเป็นการเมืองแล้วถ้าเราเอาการเมืองสีขาวนะครับซึ่งเป็นลักษณะว่าเป็น ที่เราจัดขึ้นมานะครับเป็นโครงการนะครับเรียกว่า การเมืองสีขาวนี่นะครับเรียกว่าพัฒนาเศรษฐกิจ
ครับ เนี่ยนะกำลังจะถามครับ
พิชิตคอร์รัปชันสกัดกั้นการซื้อสิทธิ์ขายเสียงด้วยการเมืองสีขาว
นี่กำลังจะพูดเหมือนกันว่า ท่านคิดอย่างไรว่าคำว่า ถ้าพิชิตคอร์รัปชันได้แล้วมีการกั้นการซื้อเสียงขายเสียงจะเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจ
คืออย่างนี้ครับประเทศไทยเราเนี่ยสาเหตุที่มีการคอร์รัปชันหรือประพฤติไม่ชอบกันมากมายเนี่ย
ครับ อืมครับ
ต้นเหตุมาจากการถอนทุนทางการเมือง
เอ้า
ทำธุรกิจการเมือง
โอ้โห
อันนี้มีส่วนมากเหมือนกันในวงการเมืองไม่ใช่หมายความว่านักการเมืองจะไม่ดีซะทั้งหมดนะที่ดีก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่มันเกิดการคอร์รัปชันมาเนี่ยนะครับก็มาจากการ
อืม ครับ นะครับ อืม
ลงทุนแล้วก็มาถอนทุน
อืมครับ
ตรงนี้สำคัญครับเพราะฉะนั้นเราต้องสกัดกันให้ได้
โอ้ อืม
แล้วพอถอนทุนเนี่ยมันจะไปกระทบทั้งหมดเวลาหน่วยราชการข้าราชการประจำหรือถ้าร่วมมือกับนักการเมืองเมื่อไหร่แล้วก็มีการวิ่งเต้นหาตำแหน่งกันเมื่อไหร่
อืม ครับ
นะครับต้องใช้เงินทั้งนั้น
อืม
แล้วถามว่าถอนทุนยังไงก็มาถอนทุนกับประชาชนทั้งหลายนี่แหละครับพ่อค้าผู้ประกอบการติดต่ออะไรก็มีต้องเรียกใต้โต๊ะเรียกเบี้ยบ่ายรายทาง
อ๋อ <laughs> ครับอืม
คือถ้าไม่มีการ หยอดน้ำมันหรือว่าให้เงินใต้โต๊ะนี่นะครับงานหรือว่าโครงการที่ผู้ประกอบการยื่นขอไปเนี่ยก็จะถูกทวงไว้
อืม
เพิกเฉยไว้ไม่ผลักดันให้คืบหน้าไปตามที่กฎหมายกำหนดครับ
นี่แต่มาแหมมาพูดถึงตรงนี้อีกอันหนึ่งเขาบอกว่าการเมืองสีขาวในแนวทางของท่านดรไพบูลย์น่ะคือการเมืองที่ทุกคนต้องซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสยุติธรรมยึดมั่นทำประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติวันนี้เนี่ยทำไมถึงบอกว่าจะเอาจากทุกๆคนได้ไหวไหม
ตรงนี้ถูกต้องนะ คืออย่างนี้ครับ
พร้อมๆกัน
การเมืองนี่นะครับโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี่
ครับ
ที่สำคัญที่สุดคือการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนครับท่านอาจารย์
อื ม
เพราะฉะนั้นให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยเป็นของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน
อ่าครับ
พี่น้องประชาชนถ้ามีส่วนร่วมกัน
อืม
ไม่ว่าจะเรื่องดีเรื่องอะไรเนี่ยช่วยกันคิดอ่านช่วยกัน ออกมาแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ครับ
อ๋อครับ อืม
พลังอันมหาศาลของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
มั่นใจครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เรียนเลยไอ้คำว่าอิทธิพลเนี่ยนะครับ
เออนั่นเดี๋ยว
ถ้าอิทธิพลหมายความว่าคนรักคนนิยมชมชอบแล้วให้การสนับสนุนในทางการเมืองเพื่อให้ไปสู่ตำแหน่งอย่างนี้ไม่เรียกอิทธิพลก็เรียกความดี
อ๋อครับ
แล้วก็ทำให้คนรักนะฮะแต่ถ้าอิทธิพลประเภทว่าใช้ระบบป่าเถื่อนไปขู่ไปบังคับขู่เข็นใช้เงินหวานอันนี้อิทธิพลในทางไม่ดีอันนี้เรียกว่าการเมืองสีดำ
อ่าครับ อืม โอ้
ตรงกันข้ามกับการเมืองสีขาว
ครับ
ครับ
อ่า
ในกรณีที่ผมยกตัวอย่างอันแรกนั่นคือการเมืองสีขาวครับ
อ่า ครับ
อันที่สองที่ยกตัวอย่างนี่คือการเมืองสีดำ
เอาละครับสุดท้ายนี้ครับท่านครับท่านดรไพบูลย์เอาอย่างไรดีล่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำกันให้ชัดๆเลยในช่วงท้ายเนี่ยท่านจะบอกประชาชนอย่างไรว่าทำอย่างไรคุณจะทำให้การเมืองมันสีขาวจริงๆ
ครับ
ครับ
คืออย่างนี้ครับผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพรักนะครับว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนคือพลังอันมหาศาลด้วยตัวกระผมเองหรือวุฒิสภาหรือคณะของเรานี่นะครับที่รณรงค์ในเรื่องการเมืองสีขาวอยู่นี่ทำไปตามลำพังจะไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องเนี่ยฝังรากอย่างลึกมานะครับการเมืองระบบเก่าๆพี่น้องครับเราต้องมาช่วยกันแล้วก็ปรับปรุงโฉมใหม่ของการเมืองนะครับให้เป็นการเมืองสีขาวโดยมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนเข้ามาแล้วนะครับพี่น้องต้องช่วยกันอัปเปหิพวกที่โกงชาติโกงเมืองหรือพวกที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงให้พ้นจากวงการการเมืองไปให้จงได้แล้วมาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับทำใจแข็งครับเวลา เลือกตั้งในทุกระดับเขาเอาเงินออกมาจะซื้อสิทธิ์ขายเสียงซื้อเสียงเราเนี่ยเราไม่ขายเด็ดขาดนะฮะอดใจไว้นะครับแล้ว เราจะได้คนดีที่มีความสามารถและตั้งใจจริงเข้าไปทำหน้าที่ผู้แทนของเราในทุกระดับได้นะครับต้องร่วมกันครับพี่น้องหาไม่แล้วประเทศไทยเราจะมีแต่ถอยหลังลงไปถ้าเราร่วมกันได้จนเป็นการเมืองสีขาวปูพรมไปให้ทั่วประเทศเมื่อไหร่นะครับประเทศไทยเราจะรุ่งเรืองครับด้วยการเมืองสีขาวครับท่านผู้ชมครับ
ครับเป็นไงครับท่านผู้ชมนี่แหละครับที่เขาบอกว่าถ้าไม่รีบที่จะเปลี่ยนแปลงและพัฒนาในระบบของการเลือกตั้งแล้วล่ะเราก็จะเห็นการเมืองอึมครึมดำบ้างเทาๆบ้างแล้วเมื่อไหร่ล่ะการเมืองจึงทำมาวองต้องขอบคุณท่านดรไพบูลย์ตันสิริพงศ์เป็นอย่างนี้ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
มีปัญหาเรื่องดินทำให้พืชไม่สมบูรณ์ ผลิตภัณฑ์ 5 ถัง สัตว์ช่วยพืช สร้างคุณค่าทางอาหาร ปรับค่าดินให้สมดุลกับพืช ประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับเกษตรกร ใช้ผสมได้ทั้งปุ๋ยหมักและปุ๋ยเคมี
ใส่ห้าถังประหยัดปุ๋ย ประหยัดปุ๋ย ประหยัดปุ๋ย ห้าถังดีจริงๆห้าถังดีจริงๆห้าถังดีจริงๆ
5 ถังสัตว์ช่วยพืช
และนี่ครับที่ผมบอกว่าทำให้เป็นเห็นร่องรอยที่เป็นรูปธรรมจริงๆวันนี้คิดและสามารถที่จะทำให้เกิดประโยชน์ได้เป็นประจักษ์ได้ อย่างที่เห็นไว้นี่เป็นกิจกรรมดีๆที่ท่านดร.ไพบูลย์ สันสิริพงษ์ท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดปทุมธานีขณะเดียวกันนั้นท่านก็มีมอบหมายภาระงานที่เรียกว่าในตำแหน่งประธานอนุกรรมการในการพัฒนา นะคำพูดคำว่าพัฒนาหลายครั้งนั้นผมบอกว่ามีคุณค่าและคุณประโยชน์ขณะเดียวกันมีมิติแห่งความลุ่มลึกมากกับคำว่าเปลี่ยนแปลง ในหลายๆครั้งครับคำว่าฐานรากของการที่จะเปลี่ยนแปลงได้ต้องเริ่มต้นที่เยาวชน วันนี้เยาวชนเรานั้นมีคำถามมากมายว่า เราต้องการทิศทางของประเทศไปอย่างไร มีความที่ต้องการที่จะให้สังคมเป็นอย่างไรนั้นเขาบอกว่าต้องปูรากกันที่เยาวชนแล้วละมั้ง เยาวชนนั้น ในสภาพที่เรามองเห็นก็คือการที่ต้องเข้าไปรับการศึกษาในระบบของที่เรียกว่าการศึกษาในระบบโรงเรียน จากนั้นก็จะมีหลักสูตรที่จะต้องศึกษาเล่าเรียนแต่เขาบอกว่าถ้าจะให้การศึกษานั้นดีแล้วก็เด็กเยาวชนหรือทุกๆหลายๆคนที่มีส่วนเกี่ยวร้อยกับเยาวชนก็ต้องพึงพิจารณาว่าการที่ทำให้เยาวชนนั้นสามารถที่จะเดินอยู่ในกรอบของความถูกต้องดีงามกรอบของความมีคุณธรรมจริยธรรมก่อเป็นการเสียสละและกตัญญูนั้นเขาบอกต้องปูกันตั้งแต่ครอบครัวไล่เรียงมาพรันถึงโรงเรียนแล้วก็ต้องกรอบนี้ก็ต้องตรึงรัดแน่นและถ้าใจดีกว่านั้นเขาการจัดสภาพแวดล้อม จัดสภาพแวดล้อมก็คือหมายถึงอะไรหมายถึงว่าจัดกิจกรรมที่ดีๆกิจกรรมแห่งการสร้างสรรค์กิจกรรมแห่งการที่จะสร้างปัญญาสร้างความรู้สึกดีๆเจตนคติดีๆทัศนคติดีๆนะมีมุมมองที่ดีมีความคิดที่ดี ตั้งมั่นอยู่ในเรื่องของการเป็นคนดีคนที่เสียสละและคนที่มีคุณค่าและรู้จักหน้าที่มีความรับผิดชอบได้อย่างนี้ครับประเทศไทยเราก็อย่างนี้ต้องทำกันอย่างต่อเนื่องและเป็นประจำประจำเลยทีเดียว ผมไปเก็บภาพอย่างนี้มาทุกๆครั้งที่มีการไล่ มาบอกเล่าให้ผมได้รับทราบว่ามีกิจกรรมดีๆที่จะเป็นเรื่องของน้ำใจเรื่องของจิตใจที่ดีเรื่องของการจิตอาสาเรื่องของการที่จะเสียสละพลันถ้ารู้อย่างนี้ผมไม่รีรอเลยทีเดียวเหมือนกับที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้นั้น ผมจึงมีความเห็นอยู่ตลอดเวลาว่า ผู้ที่จะมีความเกี่ยวร้อยและเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการพัฒนาเยาวชนสู่กิจกรรมสู่การกระทำสู่การที่จะ ภาพของเยาวชนออกมาอยู่ในกรอบของความดีความงามและการรู้จักการรับผิดชอบต่อสังคมรู้จักหน้าที่อย่างนี้ครับต้องมานำเสนอกันและอย่านิ่งดูดายครับต้องเร่งกันอย่างเรียกว่าทุกกระบวนท่าทุกรูปที่เราเรียกว่ารูปแบบที่จะเอามาใช้อย่างนี้ครับจึงต้องขอปรบมือให้จริงๆกับดร.ไพบูลย์ ทรัพย์สิริพงษ์และคณะของท่านไม่ว่าจะเป็นนะผู้อำนวยการที่เรียกว่าผู้อำนวยการหลายท่านของโรงเรียนในจังหวัดปทุมธานีหรือแม้แต่ผู้เกี่ยวข้องเป็นมีทั้งนักการเมืองระดับท้องถิ่นซึ่งก็หลอมดวงใจมาและพัฒนาโดยเฉพาะมุ่งเน้นที่เยาวชนเพื่อมั่นใจว่าเยาวชนนั้นสามารถที่จะสร้างชาติบ้านเมืองได้อย่างที่เรียกว่าตาม ความต้องการและความเป็นถูกต้องดีงาม อย่างนี้ครับ หลายๆครั้งนั้น พลันที่มีกิจกรรมดีๆการเผยแผ่ออกไปการที่จะประชาสัมพันธ์ออกไปหรือแม้การที่จะนำเสนอไปนั้นค่อนข้างที่จะแหมติดขัดกระบวนท่ามากๆและถ้าเป็นอะไรฮะถ้าทุกคนนั้นเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญแล้วก็ต้องอย่างนี้แหละครับฉะนั้นทุกๆครั้งที่ผมเก็บภาพอย่างนี้มาจึงต้องรีบนำเสนอและมีความภูมิใจต่อผู้ที่จะได้ริเริ่มกิจกรรมอย่างนี้และต้องปรบมือให้ดังๆเลยทีเดียวท่านผู้ชมครับนี่แหละครับในสิ่งที่ นะเขาเรียกว่าคนละไม้คนละมือสำหรับผู้ที่มีรับผิดชอบต่อชาติบ้านเมืองทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบต่อบ้านเมืองทุกคนมีหน้าที่ต่อการที่จะทำเรื่องราวของการที่ทำให้ ชาติบ้านเมืองเราอยู่รอดและปลอดภัยก็ต้องทำอย่างนี้ครับการเมืองสีขาวเริ่มกระจายไปที่ไปอะไรฮะไปในทุกหนทุกแห่งก็ด้วยที่ตั้งใจว่าเยาวชนนั้นจะทำให้การเมืองนั้นสะอาดบริสุทธิ์ปราศจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมีเรื่องราวของการเสียสละและกตัญญูเข้ามาร้อยเกี่ยวจิตอาสาที่พลั่งพลูมากับเยาวชนนี่คือสิ่งที่สว่างไสวของชาติบ้านเมืองของเราครับเป็นไงครับวันนี้รายการน้ำใจที่ช่วงหน้าครับยังมีสิ่งที่ดีๆสิ่งที่เป็นประโยชน์และสิ่งที่จะต้องร้อยเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองสีขาวเข้าไปดูฟังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมืองสีขาวในคณะองค์กรของดร.ไพบูลย์ ทรัพย์สิริพงศ์ครับช่วงหน้าครับ
มีปัญหาเรื่องดินทำให้พืชไม่สมบูรณ์ ผลิตภัณฑ์ 5 ถัง สัตว์ช่วยพืช สร้างคุณค่าทางอาหาร ปรับค่าดินให้สมดุลกับพืช ประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับเกษตรกร ใช้ผสมได้ทั้งปุ๋ยหมักและปุ๋ยเคมี
ใส่ห้าถังประหยัดปุ๋ย ประหยัดปุ๋ย ประหยัดปุ๋ย ห้าถังดีจริงๆห้าถังดีจริงๆห้าถังดีจริงๆ
5 ถังสัตว์ช่วยพืช
หลายครั้งครับผมมีโอกาสได้ออกนอกสถานที่ก็จะเก็บภาพดีๆครับภาพตอนนี้เป็นเรื่องของการใช้เรียกว่าใช้พละกำลังในการที่จะเสริมสร้างกิจกรรมดีๆเพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อสิ่งที่เรียกว่าการสร้างกุศลให้กับบ้านเมืองของเราวันนี้ก็เลยมาเจอดร.พินรัตพรนาคสมบูรณ์ครับแหมมีอะไรดีๆสำหรับเรื่องของจิตอาสานะครับเชิญนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ พินรัฐพรนะคะ ก็คือว่าในส่วนจิตอาสาเนี่ย อย่างแรกเลยเนี่ยนะคะ คือเราต้องปลุกจิตสำนึกในความรู้สึกของเยาวชน
อืม
ก็คือว่าส่วนมากจะพูดกันในทฤษฎี หนึ่งต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมจริยธรรมอะไรก็ตามใช่ไหมคะ
ครับ
แต่จุดใหญ่เราไม่ได้เน้นว่าเด็กเนี่ยจะต้องเริ่มต้นขั้นที่1ขั้นที่2ต้องทำยังไง
อืม
บางทีเหมือนกับเราจะทำข้อสอบหรือทำอะไรก็ตามต้องมีคนแนะนำก่อนใช่ไหมคะหรือว่าติวก่อนเพื่อนขนาดครูสอนเหมือนกันยังไม่ได้แต่ถ้าเผื่อเพื่อนด้วยกันติวเนี่ย
ครับครับ ครับ ครับ
จำได้แม่น
อืมครับ
ก็เหมือนกันเด็กเราเนี่ยเราก็จะ guideline ให้เขาก่อนว่าขั้นที่1ขั้นที่2มันน่าที่จะมีจิตใจเนี่ยเราควรจะทำไงก็คือเหมือนกับเป็นกลุ่มด้วยกันแล้วก็ถามคนอื่นถามเพื่อนๆคนอื่นว่าใครเคยทำประโยชน์ไหมก่อนเราจะปิดตาสักวันหนึ่งเนี่ยเราเคยทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์กับตัวเราเองหรือคนอื่นบ้างไหมหรือว่าเราทำให้แก่ตัวเราเองอย่างเดียวหรือว่าหลับไปทั้งวันไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม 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 อ๋อครับครับ
แต่ละคนเนี่ยในเหมือนกับกลุ่มรวมกันเนี่ยเขาก็จะบอกเขาทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
อืม
ถ้าเผื่อเด็กเยาวชนคนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาก็ต้องมารู้สึกว่าเออคนอื่นเนี่ยทำเยอะกว่าเราเยอะแยะเลย
อืมใช่
ไอ้เราไม่ได้ทำอะไรเลยเขาก็จะเริ่มมีความคิดขึ้นมาแล้วเราก็กระตุ้นความคิดว่าเออแล้วถ้าเผื่อคนอื่นเขาทำแล้วมันได้ประโยชน์แล้วเขารู้สึกยังไงมันดียังไงทำแล้วเนี่ยบางทีเหมือนกับขี้เกียจแต่เราบอกว่าเหนื่อยแล้วแป๊บนึงแต่มันได้มีผลเพิ่มเติมเยอะแยะเลยแล้วพอดีจบได้จิตวิทยาบำบัดนะคะเป็นนักจิตวิทยาด้วยปริญญาเอกก็เลยจะสอดแทรกในเรื่องของจิตวิทยาเราจะสร้างขึ้นมาได้โดยที่แบบอยู่ดีๆให้เขามารักเราแต่เราจะต้องเป็นคนที่ดีให้เกิดให้เขาคนอื่นเกิดความรู้สึกรักเราเองไม่ใช่บังคับให้คนเข้ามารักเรา
ครับ อืม ครับ อืมครับ อืม อืม โอ้ โอ้ชัดเจนเลยครับท่านผู้ชมครับเป็นไงครับนี่แหละครับเล็กๆน้อยๆสำหรับน้ำใสใจจริงเราคงจะต้องเนี่ยช่วยกันครับต้องขอบคุณดรมากเลยครับขอบคุณวันนี้อยู่กับผอ.สวัสดีครับสวัสดีครับผอ.ครับ
เห็นไหมคะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์แซล่าครับ
แหม อากาศดีจังเลยวันนี้นะ
ครับ
ครับทราบว่าโอ้วันนี้เนี่ยทำกิจกรรมเกี่ยวกับเยาวชนเยอะมากมายเลยทีเดียวโดยเฉพาะการเมืองสีขาวแต่ผมวันนี้ผมเอาหัวใจเล็กๆนะในประเด็นว่า
ครับ
เยาวชนตอนช่วง ปัจจุบันเนี้ยมันอยู่ในกระแสของโลกาภิวัตน์ไม่ให้เห็นแก่ตัวฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยอย่างเนี้ย
ครับ
ท่านมองอย่างไรว่าเขาจะทำอย่างไรดีล่ะให้เขาเป็นคนที่มีจิตใจที่มันเสียสละจิตใจที่จะทำในเรื่องของการที่ไม่เห็นแก่ตัวประโยชน์จิตสาธารณะจิตอาสาทำอย่างไรกันดี
ครับ ในเบื้องต้นที่ ในค่ายนะฮะ ก็จะ
อืม
ให้นักเรียนเข้าใจวิถีชีวิตประชาธิปไตยก่อน
โอ
เพราะตัว้วิถีชีวิตประชาธิปไตยนี้ก็จะมีอยู่3หลักนะฮะ
อืม
ก็คือหลักคารวะธรรม
โอ้โฮชัดเจน
ปัญญาธรรม
อือฮึ
สามัคคีธรรม
โอ้โฮ
เป็นหลักที่จะอยู่ร่วมกัน
อืม
นะครับในเป็นหมู่คณะ
อือฮึ
ก็คือความเห็นอาจจะต่างอาจจะไม่เห็นตรงกันเราก็เคารพกัน
อืม อืม อาครับ
แล้วก็ ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลในชีวิต
อาครับ
นะครับก็ใช้ปัญญา
อืม
ที่พระพุทธเจ้าบอกว่านัตถิปัญญาสมาภาแสงสว่างใดๆในโลกนะครับสู้ปัญญาไม่ได้
อาครับอืม
นะครับใช้ตรงนี้เพราะฉะนั้นปัญหาทุกอย่างนี้ก็ ใช้ปัญญาในการคิดวิเคราะห์และก็สังเคราะห์ว่า
อืม
เลือกช่องทางที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหา
อืม
แล้วก็เมื่อได้คารวะธรรมปัญญาธรรมและสามัคคีธรรมนะครับว่าจะทำอะไรเนี่ยถ้าเป็นผลประโยชน์ของหมู่คณะแล้วเนี่ยต้องเสียสละและต้องร่วมกัน
อืม
เราจะต้องกล้าที่จะเสียสละส่วนตนเพื่อส่วนรวม
อืม
โดยใช้กระบวนการกลุ่มในการนำครับในการนำครับ
โอ้กระบวนการกลุ่มเลยทีเดียว เยอะอย่างไรบ้างครับรายละเอียดพอเล็ก
รายละเอียดก็จะแบ่งนักเรียนนะครับให้จับฉลากแบ่งว่าใครจะอยู่กลุ่มไหนกลุ่มไหนก็ตั้งชื่อกลุ่มขึ้นมา
ๆอารัก อาครับ
พอตั้งชื่อกลุ่มขึ้นมาก็จะมีตัวกิจกรรมเป็นตัวนำ
อ้าวครับอืม
นะกิจกรรมที่จะให้ก็คือกิจกรรมที่เป็นปัญหาภายในกลุ่มนั่นแหละ
อาครับ
แล้วก็ให้กันให้ถก นะให้ถกให้แก้ปัญหาอาจจะเอาผู้นำที่ในอุดมคติเป็นอย่างไร
อืม อือฮึ
ระบอบประชาธิปไตยปัจจุบันมีปัญหาอะไรจะแก้อย่างไร
ครับ
กรณีที่แตกความสามัคคีกันไม่ สมานฉันท์ในชาติเนี่ยมีวิธีแก้อย่างไร
โอ
นะครับเด็กก็จะระดมกันแล้วก็เขียนเป็นความคิดของเขาเดี๋ยวเราก็ให้มานำเสนอในที่ประชุมใหญ่นะเอาแต่ละกลุ่มมารวมกันแล้วก็ให้นำเสนอ
้ อืม
แล้วใครจะเสริมเพิ่มเติมในส่วนที่นักเรียนเหล่านั้นคิดนะครับก็เติมเต็มกันไป ก็ ให้มันบรรลุทั้งคารวะธรรมปัญญาแล้วก็บอกว่าจะทำยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้รักประเทศชาติบ้านเมือง
ครับ
นะครับรักครอบครัวของตัวเองแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินจะได้มีความมั่นคง
โอ้โหครับชัดเจนไหมครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ที่เรียกว่ารับผิดชอบต่อบ้านเมืองต่อสังคมต่อประเทศชาติรายการน้ำใสใจจริงก็อย่างเนี้ยจะนำเสนออย่างนี้ขอบคุณผอ.ดีเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
นะครับ ครับ ขอบพระคุณครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องการเมืองสีขาวก็อย่างที่ว่าไว้สำหรับตั้งแต่ต้นรายการมาในน้ำใสใจจริงนั้นนะครับนี่แหละครับของการที่ทำให้ทุกคนทุกหมู่ทุกเหล่าและทุกเพศทุกวัยนั้นต้องร่วมกันรับผิดชอบต่อชาติบ้านเมืองของเราต่อสังคมและประเทศชาติ วันทุกวันนี้นั้น การเมืองของเรานั้นก็อย่างที่เห็นครับว่าคงจะต้องค่อยๆช่วยกันซักและขยี้ ด้วยเอาองค์ความรู้ทำกิจกรรมและทำให้ตั้งอยู่ในเรื่องของการเมืองที่สะอาดบริสุทธิ์ปราศจากการที่เรียกว่าการทุจริตคอร์รัปชันปราศจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียงและเราวันนี้ในกิจกรรมที่เราจึงเห็นนั้นต้องว่าถึงเรื่องของการที่จะสร้างปลูกจิตสำนึกครับจิตสำนึกให้รู้จักหน้าที่ให้รู้จักกระบวนยุทธในการที่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แม่วนไปวนมาก็อยู่อย่างนี้เราก็ต้องทำกันเรื่อยๆทำกันทุกวันทำกันทั้งวันทั้งชีวิตเลยทีเดียวครับและนี่เป็นเรื่องราวของความที่เรียกว่าความ บริสุทธิ์ใจต่อการที่จะปรารถนาให้ชาติบ้านเมืองของเราสังคมเรานั้นสะอาด ที่ครับวันนี้ผมแสนล่าพัทรุณและรายการน้ำใสใจจริงลาท่านผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับ